สวัสดีครับเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับลูกบิดประตูทั่วไปที่เราใช้กันปกติเนี่ย นะฮะเป็นลูกบิดธรรมดา กดปลดล็อกข้างหลังนะฮะ ฉะนั้นลูกบิดพวกนี้เราจะวิธีถอดเนี่ยสำคัญนะบางคนไม่เข้าใจวิธีถอด นะวิธีถอดก็คือเรากด สปริงข้างหลังเนี่ยนะครับ มันก็จะออก นะฮะ ถ้าสวมเข้าไปมันจะมีร่องของมันนะฮะร่องของมันเนี่ย ถ้าสวมเข้าไปมันจะเข้าล็อกพอดี ทีนี้ก่อนที่เราจะติดตั้งใหม่ได้ไปเราใช้จาระบี คุณภาพสูงฮะป้ายเข้าไปข้างในเนี่ยนะฮะแล้วก็ เอาผ้าเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็อัดเข้าไปมันจะใช้งานได้คงทนกว่ากันมากนะฮะอันนี้ยี่ห้อธรรมดาทั่วไปยี่ห้อ Solex นะฮะ อันนี้คือลูกบิดที่เราเปลี่ยน ออกมานะฮะ คือ เปลี่ยน อันนี้ก็ จะคลายล็อกโดยการกดกุญแจเขาจะให้มานะกุญแจในชุดนี่นะครับเขาให้มานะเราจะกดตรงลิ้นมันเนี่ยฮะมันจะมีลิ้นของมันอยู่อัน กดปั๊บเราก็ดึงออกมาเลย นะฮะดึงออกมาเลยแล้วก็เราก็ตั้งสกรู แป้นเนี่ยฮะถอดออกมายึดกับน็อตเนี่ย คู่นี้นะฮะยึดเสร็จ เราใส่ บังคับความหนาของประตูแล้วก็เอาไอ้นี่ครอบ ขันให้แน่นแล้วก็ครอบเสร็จแล้วก็ปิด นะฮะก็เสร็จแล้วครับ แล้วอันนี้มันก็เป็นการหมุน เพราะรุ่นใหม่ก็จะไม่มีฝาก็จะใช้เกลียวนี่หมุนแทน ก็จะหมุนตาม การยึดของประตูให้แน่น นะฮะ เร่งให้แน่นอะไรอย่างเงี้ยเกลียวก็จะมีขยายเข้าไปถึงข้างในได้อะไรได้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฝากดธรรมดา เพราะฉะนั้นลูกบิดเนี่ยมันจะมีหลายเกรดบางตัวราคาเกือบ 700-800 ก็มีนะฮะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะฮะ เพราะว่าเป็นราคาถูกพอใช้ได้นะฮะ พวก Solex โซโลอะไรพวกนี้แล้วก็ เป็นสเตนเลส นะฮะ ผมเลยแนะนำว่าการเปลี่ยนลูกบิดไม่ยากครับเราต้องดูตัวร่องมันเนี่ยสำคัญตัวท้ายนะฮะ ตัวด้านหลังนะฮะที่ตัวล็อกเนี่ยมันจะมีร่องของมัน สำหรับให้เรากดด้วยกุญแจเข้าไป นะให้บังคับให้ออกมานะฮะเนี่ยเวลามันจะมีร่องลักษณะที่เราเห็นเนี่ย ใช้กุญแจเนี่ยแทงเข้าไปกดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาเลย นี่บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราจะถอดวิธีไหน ก็จะ ลำบากครับดังนั้นเมื่อเรารู้จักวิธีถอดแล้วเมื่อเราถอดจะก่อนจะใส่แล้วก็ใส่จาระบี ใส่ Solex บ้างคล่องให้คล่องตัวเรื่อยๆครับก็จะทนทานครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ